ใส่บุ
โอ้ย ตาเห็นมันอยู่ในเล้าบ่
เออ
มีกี่ตัว
เห็นตัวเดียวนะ
เห็นตัวเดียว
เออ
โอ้ย ตาเป็นสีฟ้า โอ้ น่าสงสารแท้
นี่ค่ะลูกแม่เปิดค่ะ
โอ้ ลูก นี่ลูกของไอ้
สวัสดีทุกท่านค่ะ นี่ค่ะเรื่องที่นุกอยากจะพูดนะคะ
แมวเปิก
คือคุณตาเขาเอาลูกของแม่เปิดค่ะ ออกมาจาก เอ่อ ยุ้งข้าวเนาะ คนอีสานเขาเรียกเล้าเนาะ เล้าข้าวเนาะ ออกมาหน้าตาก็มอมแมมอย่างนี้ คือลูกชายของคุณตาเห็นว่าเปิดคาบลูกขึ้นไปไว้บน บนยุ้งข้าวนะคะ อยากจะมีถ่ายยุ้งข้าวให้ดูนะคะ แต่ว่าจะพูดเรื่องนี้แหละ มันก็ดันมาเกิดเรื่องของมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ไปเอามาคุณตาไปค้นดูอีก ปรากฏว่ามีสองตัวนะคะ ก็น่าสงสารนะคะ น่าสงสารนกก็จุกนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ อยู่บนนี้มัน เอ่อ ก็หมาขึ้นได้นะคะ หมาขึ้นได้ ไม่เปิดเขาต้องระแวงหมานะคะ หมาจะขึ้นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะพูดเรื่องนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันก็ดันมาเกิดเรื่องของหนูดำกับหนูดาขึ้นมาก่อน เรื่องหนูดำกับหนูดานั้นแม่นุกทำใจแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่กลับบ้านแบบนี้แสดงว่ามีอันตรายกับเขานะคะ คือถ้าคิดมากก็ยิ่งไปกันใหญ่ คือนุกกลัวนุกจะเบลอนะคะ เวลาขี่รถไปทำงานเนี่ยขับมอไซค์นี่ถนนสี่เลนที่ข้ามถนนไปโรงเรียนเนี่ย ไปทำงานเนี่ย นุกกลัวนุกจะเบลอนะคะ เบลอแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะยุ่งเลยอะค่ะ จะยุ่งเลย เด็กๆไม่รู้จะอยู่ยังไงนะคะ แล้วเรื่องใหม่ก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ คือไม่สบายใจแค่ไหนนุกต้องข่มใจนะคะ ข่มใจ แล้วก็ต้องมาสอนนักเรียนอีกนะคะ แล้วมันก็หลายเรื่องมากนะคะ ถ้านุกจะปล่อยผ่านไปเลยอย่างเงี้ย นุกก็สงสารนะคะ ตาดำๆเนี่ย ตกลงมาจากเล้าเนี่ย ถ้าแม่ไม่อยู่เนี่ย หมาคาบไปนะคะ เนี่ยหมาคาบไป หมาที่อื่น อ่า เขาก็มาส่งน้ำด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ คือค่าใช้จ่ายมีอยู่ทุกวันค่ะ ค่าใช้จ่ายอยู่กับเด็กๆ ทั้งแม่ไฝป่วยนะคะ คือขนาดบางท่านขนาดดูแล้วยัง แล้วยังนี่เอาเข้าบ้านแล้วนะคะ เข้ากรงละ แล้วยังหดหู่แล้วตัวนุกเองอ่ะ ที่ต้องเจอทุกวันสัมผัสทุกวันน่ะ นุกจะไหวไหมคะ จิตใจนุกจะเป็นยังไง นุกจะไหวไหม นุกไม่ได้เลี้ยงแมวอย่างเดียวนะคะ งานนุกต้องสู้เหมือนกันนะคะ ต้องสู้งานสอนนะ สอนนักเรียนน่ะ เขาก็กินอาหารเปียกของวีจีนะคะ ก็คือแบ่งกันกินนะคะ กระบะทรายก็เตรียมมาให้ ไม่รู้จะเข้าเป็นไหม คือเปิดไม่ยอมเข้ากรง นุกจะเอาเปิดเข้ามาอยู่กับลูก ภาพที่นุกคิดไว้เนี่ยคือ เจ้าจะได้มานอนเบาะนุ่มๆกับลูกในกรง แต่มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ เปิดขู่แล้วก็ดิ้นมากไม่ยอมเข้ากรงเลย ไม่ยอมเข้าบ้านเลย ขณะนุกเอาเขาเข้ามาทางประตูหลังบ้านนะคะ ไม่ได้ผ่านเข้ามาเห็นแมวในบ้านเลย เขาดิ้นแล้วเขาก็ขู่แล้วเขา เขาไม่ยอมเลยค่ะ เขาจำลูกเขาไม่ได้ได้ขู่มากเลย ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะคะ เขาอาจจะไม่ชอบการที่จะอยู่เข้า เข้ามาในบ้านแล้วก็อยู่ในกรงอะไรอย่างเงี้ย มีทางเดียวคือหากรงให้เขาอยู่ข้างนอกกับลูกเขานะคะ โอ้ย ดูเอาเถอะค่ะ ทุกท่านดูเอานะคะ บางท่านอาจจะไม่ชอบนะคะ อาจจะคอมเมนต์แบบ แต่ก็หลายท่านก็เข้าใจให้กำลังใจนุกนะคะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นหนูดำหนูดา เมื่อคืนก็ร้องไห้จนปวดหัวค่ะ คิดถึง คิดถึงพวกเขามากค่ะ แล้วก็ แต่ต้อง แต่ต้องข่มใจนะคะ นุกต้องมาทำงาน นุกต้องมีสตินะคะ งานสอนถ้าเราแบบ ถ้าเราไม่มีสติ ไม่มีสมาธิเราจะสอนเด็กไม่ได้นะคะ ปรับเปลี่ยนอารมณ์แบบฉับพลันไปเลยนะคะ เด็กๆยังต้องการนมแพะนะคะ เพราะว่าเขา แม่เขาอะไม่มีนมให้ลูกกินแล้วแหละ หนู นุกดูนมเขาจะเหี่ยวๆมากแล้ว แต่เมื่อเช้านี้นุกเอาออกไปนะ นุกเอาออกไปแคร่หลังบ้านนะคะ ให้แม่เปิดให้นมลูกนะ เขาไม่ไปไหนนะคะ เขารู้ว่าลูกเขาอยู่นี่ ก็เขาก็ได้สัมผัสลูกเลียตัวลูกแล้วก็ให้นมลูกกินนะคะ เมื่อเช้านุกไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกไป เพราะนุกชาร์จแบตอยู่นะคะ ก็ว่าจะถ่ายเดี๋ยวตอนเย็นนี้เขาเจอลูกถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ถ้าปล่อยไว้ที่ยุ้งข้าวอ่ะ เขาตายนะคะ ตายจริงๆนะ ตายก็คือหมดเวรหมดกรรมนั่นแหละ แต่ แต่เราอยากเห็นภาพนั้นไหมอ่ะ เราก็ไม่อยากเห็นนะคะ เราก็ไม่อยากเห็น นุกไม่อยากเลี้ยงแมวเพิ่มนะคะ นุกไม่ได้อยากเลี้ยงแมวเพิ่ม บางท่านก็อาจจะ เอาอีกแล้ว เอามาอีกแล้ว ใครล่ะคะอยากเอามา ก็ตาเอามาให้หน้าบ้านเลย ตาแบบ ตาเขาจะเลี้ยงแมวเป็นเหรอคะ เขาไม่เลี้ยงค่ะ ไม่มีใครเลี้ยงหรอก แล้วเปิดก็ไปคลอดลูกอยู่ในบ้านเขา แล้วก็คาบลูกไปไหนต่อไหนจนสุดท้ายเนี่ย ตาเห็นลูกชายตาเห็นเนี่ยอยู่ในยุ้งข้าวเขาก็เอามาให้แบบเนี้ยค่ะ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ดูสิ หน้าตามอมแมมนะคะ ออกมาน่าสงสารอยู่ เหมือนแม่ไม่มีผิดนะคะ สายตาเศร้าๆ เหมือนแม่ไม่มีผิดเลยตัวนี้ เปิดเหมือนแม่เลยนะคะ ตัวนี้ หนูคิดว่าเขาควรจะได้เสริมนมแพะนะคะ น่าจะได้มีอาหารสารอาหาร ส่วนสีเทากับสีส้มนี่ก็ปกติดีนะคะ ปกติดีทำวัคซีนมานะคะ สีเทากับสีส้มนี่ก็เป็นลูกแม่เปิดนะคะ เราจำเป็นจะต้องทำหมันให้แม่เปิดแล้วล่ะค่ะ ไม่งั้นจะมาขยายพันธุ์เต็มไปหมดเลยอยู่นี่ แย่แน่เลยค่ะ มันจะแบบวุ่นวายมากเลยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ